ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นกับบอสบอยศิริชัยผู้นำหมอลำใจเกินร้อยออกมาเคลื่อนไหวพ่อใหญ่คำผาน
อืม
สิ่งที่บ่อยากได้ยินมาแต่เช้าเลยว่าซั่น
ห่วย
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเห็นโพสต์นี้บางคนอาจสิแอบตกใจได้อพ่อใหญ่ผานเกิดอีหยังขึ้นสิ่งที่บ่อยากได้ยินมาแต่เช้าจังซี่แหมอาแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมาทักทาย
ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกโฮไปหนาอย่างเดียวยาสวาเลียงนั่นเด้อ
เรื่องใดพยาผาน
เลี้ยงนั่นละ
เรื่องใดล่ะ
เลี้ยงเสียเงินนี่
เรื่องเสียเงิน
อืม
เสียอีหลีพยาผาน
นาน
บ่แม่นเงินหน่อยๆเกือบครึ่งแสนสามหมื่นพี่น้อง
โอ้
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเป็นจังใดมาจังใดบอสบอยจังใดเสียเงินสามหมื่นสืบเนื่องมาจากนี่ล่ะพยาผานเตยล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบอสบอยเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่
อืม อืม
บาทที่นี่กำลังอารมณ์ดีๆจังซี่แหมเตยล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกับบ่แม่นว่าจ้างต่อเพิ่นบอกงานเมื่อคืนนี่คนหลายหลาย
ครับ อืม
หมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงขนาดว่าคนมีเรื่องกันสองรอบหมอลำก็ยังลำต่อเด้พยาผาน
อ้าวมีเรื่องกันกันนั่นละเนาะ
เรื่องของคนมีเรื่อง
บ่แมน
ฮะ
หมอลำหาว
หมอลำหาว
เออขันงานใดวัยรุ่นยองกันนั่นแสดงว่าหมอลำหาว
จังสันติพยาผาน
เออ
เอาบาทที่นี่เป็นจังไดกำลังอารมณ์ดีๆแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่พยาผาน
เออ
เสียงเคาะ
ปอกปอก
ปอกปอก
อืม
ข่อยแล้วว่ามันเกิดอีหยังขึ้นแม่วึงแม่วึงเพิ่นก็เป็นตาหักตาหักพยาผาน
อืม อืม
เอออีหลามาหยังล่ะบัดที่นี่
อืม
มาเบิกเงินว่าซ่านพยาผานนี่ล่ะสิ่งที่หัวหน้าหลายๆวงเสือว่าหลายๆคนบ่อยากได้ยินพยาผาน
ห่วย ตาเศร้าเลยที
ตาเศร้าเลย
อืม
อืมแต่ว่าหมู่บ้านก็เห็นเพิ่นโพสต์รูปภาพแหมแม่วึงแหม
อืม
สิแม่นไปขอเบิกแต่มื้อวานล่ะเด้แต่ว่ามื้อวานวันศีลวันพระเพิ่นคลั่ม
โอ้ คาลัมเบิร์ก
อ่าเพิ่นคลั่มเบิกบาดที่นี่มาขอเบิกเงินผู้ผู้นำก็ดีใจใจดีเด้พยาผานบ่แม่นดีใจเด้พี่น้องใจดี
อืม อืม
เบิกปุ๊บได้ปั๊บจังสิแหม
อืม
สามหมื่นจกให้เลย
อืม
บ่ทันแล้วบ่ทันทั่วนึกว่าแม่นแม่วึงเพิ่นสิไปพยาผาน
ว่า
บัดสิเว้า เอาคือมีแต่แบงค์ร้อยแท้พะนะเพิ่นว่าบัดสิว่า
โอ้ขันว่าจังสิบ่เห็นภาพดอกน้อย เออ เอาภาพไปพี่น้องได้เบิ่งนำจักหน่อยได้ไหมล่ะเนาะ
สภาพตอนเต้ยลาเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ เสียงผู้ใดผู้ใด เอาแม่นยัง
โอ้ยบ่แน่นผักกระตูก็ได้
ยังก็บอกไปหาอาบน้ำไปหานอนเตยล่าเหรอ
อาบแล้ว พี่ลาว่าสิมาเบิกเงิน
เบิกจังใดเบิกไปแล้ว
เบิกไปแล้วก็เบิกอีกจ้ะ
เบิกไปจักบาทแล้ว
เบิกไปแล้วเจ็ดหมื่น
ว่ามันแสนติ
บ่แค่เดียวคั่นละเจ็ดหมื่นล่ะมันมาเบิกอีกแค่รุ่นสามจ้ะ
เจ้าเช็คไปเจ้าเช็คสลิปไป
เช็คแล้ว
มันนี่เสียให้โอนหรือเอาเงินสด
เอาเงินสดจ้ะ
เอา
มันจั่งได้ใช้
คือบ่ให้โอนบ่ย้านมันเสียติ
มันเป็นสาขาอันพุ่นมันพุ่นเนาะเพราะว่าอันไปนี่อัน
แสดงว่าอันนั้นก็บ่ทันได้ไปเอาออกมาใช้
จักหน่อยก็ มันอันไปเสียดายอันเพิ่นสิหักเอาแหม
อ่า
บาดนี้อันลูกสิมาอยู่ขอนมือขอนแก่นลูกสิมาสิเอาให้ลูก
แล้วสิเอาเงินสดบ่ย้านมันเสียติ
อันบ่ย้านดอกเพราะว่าเราพายไปกระเป๋า
ล็อกบ่ล่ะกระเป๋า
ล็อกเพราะคันเอา
ยามยามขึ้นไปลำเฮ็ดจั่งใดสิเมียนไว้จั่งใด
เอาใส่ในอันลังน้ำแข็งแล้วก็ใส่กุญแจไว้แล้วก็จ้างไปนอนเฝ้าให้ผู้ไว้ใจไว้
อืม อ๋อมีกุญแจอยู่
ใส่กุญแจไว้ลัง
เบิก
เป็นจั่งใดคันพ่อใหญ่ผาน
โอ้ย
เป็นตาฮักเป็นตาแพงบ่
คันแม่นข้อยเป็น
บ่ข่อยออนซอน
หือ
ข่อยออนซอนคำเว้าหัวหน้ากับอันกับอ่าแม่วึงแหมเพิ่นเว้ากันจั่งซี้แหมมันบ่งบอกให้เห็นถึงความจั่งใดล่ะความ
อืม สนิท
ความ
สิเชื่อความเป็นกันเอง
ความโอบอ้อม ความมีน้ำใจคือว่าอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆสำหรับหมอลำใจเกินร้อย
อืม ถูกต้อง
ขนาดว่าให้แม่วึงเพิ่นเบิกเงินไปแล้ว แต่ว่าความห่วงใยจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม อา
อ่าความห่วงใยเอาไปแล้วมันสิบ่เสียมันสิบ่หายบ่สิรักษาจั่งใดจั่งซี้แหม
อืม อืม
อ่าสิเอาเงินไปไว้จั่งใดย้านย้านเอาไปแล้วย้านรักษาเงินบ่กุ้ม
อืม
ย้านเงินเสีย
อืม
อันนี้คือสุดยอดอีหลีพ้องแต่ข้อยได้ยินคำเว้าของบอสบอยศิริชัยคือว่าโอ้ข้อยก็อึ้งคือกันเด้พ่อใหญ่ผาน
อืม
แม่นบ่เงินก็ให้เบิกแล้วก็ยังยังแถมว่าเออเป็นห่วงเป็นใยจั่งซี้แหม
อืม อืม
อ่ะเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
อ๋อ เบิกเลาก็เบิกไปใช้ไปสอยนั่นล่ะ ไปเฮ็ดเอาไว้ท่าลูกท่าเต้าพะนะ
อืม
ไปไปเฮ็ดหม้องจอดรถ
เออ
เออ ไปเฮ็ดโรงรถซะไปคันบ้านเราว่าเนาะ
อืมอืมๆๆ
เออแล้วเสียบ่เสียนั่นก็คือขี้ขโมยเบิดสิทธิ์เอาหั้นล่ะ
เป็นจั่งใด
เพราะว่าเลาเว้าไว้แล้ว
ว่าจั่งใด
เลาสิเอาไว้ในถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง
เออ
เอาถังน้ำแข็งคนแฮ่งสิบ่ลวงบ่พ่อใหญ่ผาน
โอ๊ยถังน้ำแข็ง
เปิดปุ๊บ
เลาเลาน่าสิเอาถังน้ำแข็งเป็นถัง เอ่อ ลังเก็บของเลา
โอ้ล็อกกุญแจปุ๊บปั๊บ
เออบัด บัดนี้เลาก็สิล็อกกุญแจปั๊บเลาก็สิจ้างคนเฝ้า
อืม โอ้จ้างคนเฝ้าพร้อม
แม่น
แหมเสียเงินสองต่อ
เอ้า ตอนนั้นเลาบ่กล้าออกสื่อปานนี้เดะเนาะ ตอนนั้นเลาสิไปบอกติ
เออ
เอาไว้นำถังน้ำแข็ง เอากุญแจล็อกไว้ กุญแจซุมื้อซุมันสิแน่นหนาถาวรหยัง
อืม อืม
ค้อต้องสิเคาะป๊อกบาดเดียวหลุดออกแล้ว
อืม
เลาสิจ้างคนเฝ้าไว้พร้อม
โอ้จ้างคนเฝ้าไว้พร้อม
ช่วงที่เลาขึ้นไปเทิงเวทงเว้ที
โอ ใส่เงินหายคนเฝ้าต้องรับผิดชอบ
ก็เท่านั้นตั่ว
เท่านั้นตัวแม่นบ่
เออ
เอาถือว่าเป็นความน่ารักในองค์กรของหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยถือว่าเพิ่นอยู่กันเป็นแบบครอบครัวอ่าความอบอุ่นความห่วงใยที่ผู้บริหารมีต่อศิลปินในองค์กรของเจ้าของอีหลีอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันแบบพี่แบบน้องว่าซั่นเถาะให้พาน
อืม อืม ครับ ได้ยินจั่งซี้แล้วดีอกดีใจ
ดีอกดีใจว่า
อืม เอา ก็ไคก่อน อั่น ได้ยินข่าว อั่น วงค้างค่าตัวศิลปิน
เออ
วงค้างค่าแรงแดนเซอร์วงค่า
อืม
อ่า ค้างค่าแรง
อืม
อั่น อั่น ทีมอาจารย์นักดนตรี ค้างค่าตัว
อืมอืม
อั่นศิลปินจั่งซี้
อืม อืม
อันนี้จ่ายแล้วฝากไว้
เออ
เออ เออ ฝากไว้นี่ เออ สิเอาเงินสดหรือสิเอาแบบโอน
อืม
เออช่วงนี้บ่ทันให้เบิกเด้อหลังจากนี้
อืม อืม
เจ้าจั่งสิได้เป็นเงินก้อน จั่งซี้เราอยากได้ยินจั่งซี้นั่นนะ
อืม เออ พอแต่เบิกง่ายผู้อั่นอ่าในองค์กรคนในองค์กรจั่งซี้ก็มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน แต่พยาผาน
อิหยัง
มันก็บ่แม่นซะทีเดียวเดะ
อิหยัง
เบิกไปเบิกมาเบิกมาเบิกไปเบิกจนหมดแล้วบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานในบัดทีนี้แม่นบ่
เบิกล่วงหน้าอีก
เบิกล่วงหน้าอีกแม่นบ่
<laughs> เฮ็ดคือตัดอ้อยนี่เปียง
อ่ะ ข้ามไป สองสาม ฤดูกาลจั่งซี้แม่นบ่อ้าวอันนี้ก็บ่มีอิหยังดอกพี่น้องสำหรับคลิปนี้เห็นความน่ารักในองค์กรของหมอลำใจเกินร้อยผู้นำทีมบอยศิริชัยและก็ซอแอนเนาะถือว่าเพิ่นอยู่กันเป็นแบบอ่าครอบครัวอีหลี
อืม อืม วงใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นวงหมอลำที่มีกฎระเบียบอ่าโดยเฉพาะผู้นำทีมงานบอสบอยศิริชัย
อืม
เพิ่นก็เป็นศิลปินเพิ่นเคยทุกข์เคยยากเคยอ่าเริ่มต้นมาจากศิลปินตัวน้อยๆขึ้นมาจนทุกมื้อนี้เป็นเจ้าของวงเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นเจ้าของโรงแรม
อืม เอาสิว่าไปแล้วถ้าจำบ่ผิดนี่บอสบอยศิริชัยเพิ่นเคยเป็นฮอดคอนวอยแม่นบ่
เออ แม่นเฮ็ดมาเบิดกูแนว
มาทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งในองค์กรของคำว่าหมอลำนี่เป็นมาทุกตำแหน่งแดนเซอร์
แม่น บัด อืม
อ่าคอนวอย
อืม
ศิลปิน
อืม
แม่นบ่เป็นพระเอก
อืม อืมบัด
ได้ทุกบทบาทว่าซั่นเถาะ
บัดที่นี่เพิ่นเลยคือพ้อหัวอกของคำว่าศิลปิน
อืม
มาเฮ็ดงานก็หวังเพื่อสิได้เงินเออทำงานหยังก็ตามก็ต้องได้เงินจังซี่แหมเออถ้าตั้งใจเฮ็ดถ้าบ่ตั้งใจเฮ็ดบางคนสิว่าเพิ่นโหดบ่แม่นเด้
อืม อืม
ถ้าไม่อ่ารักษากฎระเบียบไม่ได้ก็คือเอาคนบ่อยู่
อืม ก็คือต้อง
กฎก็คือเป็นกฎระเบียบก็ต้องเป็นระเบียบถ้าผู้ใดเฮ็ดตามกฎเฮ็ดตามระเบียบหมดปัญหาถาผู้ใดแหกกฎแหกระเบียบก็คืออันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณเฮ็ดขึ้นเอง
อ่า อืม้ อืม
อ่าแม่นบ่ล่ะเอา
เอา
ก็ส่งกำลังใจอ่านี่ล่ะหมอลำใจเกินร้อยมีหัวหน้าดีต้องทำใจจักหน่อย
แนวใด
เบิกง่าย
เบิกง่าย <laughs> เบิกง่ายใจคล่องแม่นบ่
<laughs> เออฉะนั้นแล้วอย่าเบิกดูมันสิเบิดบ่มีหยังดอกก็ส่งกำลังใจเบิกง่ายเงินเบิดอีกเด้เออแม่นบ่ล่ะเอาว่ากันไป
<laughs> เออ เอาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปความน่ารักเนาะพี่น้องเนาะในองค์กรของหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับมื้อนี้สิ่งที่บ่อยากได้ยินมาแต่เช้าเลยหลายๆคนก็สิตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้นจังสิแม่พยาผาน
อืม อืม อืม
บ่มีหยังพี่น้องลูกน้องมาเบิกเงินว่าซั่นเถาะ
ครับ
เอาเบิกก็เบิกง่ายง่าย
อืม
จ่ายไปแล้วเกือบครึ่งแสน
คือได้แบ่งน้อยแต่
แม่เบิ่งแม่เบิ่งคือได้
มันก็ใส่เบิดไว้ตัวที่
<laughs> เลือกแบ่งอีกต่างหากเด้
<laughs> อยากได้แบ่งพันเพิ่นว่า
เออเลือกเลือกแบ่งอีกต่างหากเด้โอ้ยเอาจังสันพี่น้องอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักในวงการหมอลำหมอลำเอามาฝากพี่ตอนน้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ ย สวัสดีครับ